สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เดวิดออนสตีนเหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มแมนซิตี้ตกลงขายริยาสมาเลสให้อัลอาลี โดยนักเตะจะเซ็นสัญญากับว่าที่ต้นสังกัดใหม่ 3+1 ปี อัลอาลีสโมสรยักษ์ใหญ่ในลีกสูงสุดซาอุดิอาระเบียบรรลุข้อตกลงคว้าตัวริยาสมาเลสปีกทีมชาติแอลจีเรียของแมนซิตี้เป็นที่เรียบร้อย ด้วยค่าตัวรวมโบนัส 35 ล้านยูโร ตามรายงานจากเดวิดออนสตีนผู้สื่อข่าวชื่อดังของ The Atlantic เมื่อวันพุธที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมาสำหรับดีลดังกล่าวแบ่งเป็นการการันตีเงินจำนวน 30 ล้านยูโร บวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก 5 ล้านยูโร โดยมาเรสจะจรดปากกาเซ็นสัญญากับอัลอาลีเป็นเวลา 3 ปี และมีออปชั่นเซ็นเพิ่มอีก 1 ปี นอกจากนี้ออนสตีนระบุว่าดาวเตะจอมพลิ้ววัย 32 ปี จะเข้ารับการตรวจร่างกายวันพฤหัสบดีที่ 20 กรกฎาคมนี้ ขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโนอีกหนึ่งผู้สื่อข่าวแวดวงลูกหนังตัวท็อปก็รายงานในทิศทางเดียวกับออนสตีน ทั้งนี้มาเรสลงเล่นให้กับแมนซิตี้ทั้งสิ้น 236 นัด ทำได้ 78 ประตูตลอดระยะเวลา 5 ฤดูกาลที่ค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม โดยประสบความสำเร็จอย่างมากมายด้วยตำแหน่งแชมป์ premierleague 4 สมัย FA คัพ 2 สมัย คาราบาวคัพ 3 สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัยสำหรับอัลอาลีช่วงซัมเมอร์นี้ได้เซ็นสัญญากับแข้งดังอย่างโรเบโต ฟิมิโนอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลและเอดูอาร์เมนดี้ผู้รักษาประตูทีมชาติเซเนกัลจากเชลซีมาก่อนแล้ว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าแมนซิตี้ได้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวยอสโก กวาดิโอมาจากแอร์เบไลซิกแล้ว และเป็นที่เข้าใจว่ากองหลังรายนี้เสร็จสิ้นการตรวจร่างกายส่วนแรกไปแล้วในวันพุธ ปราการหลังทีมชาติโครเอเชียที่สามารถเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กซ้าย ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับซิตี้ได้ตั้งแต่เดือนก่อนแล้ว โดยดาวเตะวัย 21 ปีมีสัญญากับไลซิกจนถึงปี 2027 ทำให้สโมสรจากเยอรมันมีสถานะที่แข็งแกร่งมากในการเจรจากวาดิโอพร้อมที่จะกลายเป็นผู้เล่นใหม่รายที่ 2 ของซิตี้ในซัมเมอร์นี้ต่อจากมาเตโอ โควาซิชที่ย้ายมาจากเชลซี ขณะที่ริยาสมาเลสก็ใกล้ออกจากเรือใบไปยังอัลอาลีในราคา 30 ล้านปอนด์สำหรับกวาดิโอผ่านการเล่นกับดินาโมซาเกร็บและมาอยู่กับไลซิกเป็นเวลา 2 ฤดูกาล เขาจะเข้ามาเป็นเซนเตอร์แบ็กของทีมร่วมกับมานูเอล อาคันจี รูเบน ดิอาส ไอมาลิก ลาป็อก นาธานอาเก้ และจอห์น สโตน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ